สวัสดีเพื่อนเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้ VWAP นะครับ แล้วก็ผมจะมาแนะนำให้สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้จัก indicator ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น indicator ที่ดีมากๆนะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใช้เทรดได้จริงนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาดูตัวอย่างกันว่าเราเนี่ยจะใช้เทรดยังไงนะครับ แล้วก็เราจะมองมันยังไง โอเค เราเริ่มจากเรากดเข้ามาที่ indicator ตัวนี้นะครับใน Trading View แล้วให้เราพิมพ์ไปนะครับ VWAP นะครับแบบนี้แล้วก็เลือกที่ volume weight average price ตรงนี้นะครับปึ๊บอ่ะเมื่อเรากดเข้ามาเนี่ยสิ่งที่เพื่อนจะเห็นนะครับก็คือจะมีเส้นตรงกลางแบบนี้นะครับ ซึ่งเส้นตรงนี้คือเส้น VWAP นะครับคือเส้นที่เราจะใช้จริงๆ ส่วนเส้นตรงนี้นะครับเขาจะเรียกว่าค่า standard deviation นะครับของ VWAP นี้มันจะคำนวณมาจากตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นค่า standard deviation ออกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนเปิด Setup นะครับ เปิด Setting มันจะเป็น upper band กับ lower band แบบนี้นะครับ ซึ่งมันคำนวณมาจากอะไร มันคำนวณมาจาก standard deviation นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือคูณด้วยหนึ่งนะครับ standard deviation แบบนี้อ่ะดูตรงนี้นะครับ ซึ่งท่านเพื่อนกดที่ตั้งค่าที่สองนะครับ ก็จะเป็นคูณสอง standard deviation นั่นเองนะครับ แล้ว สาม ก็คือคูณสาม standard deviation นะครับ สิ่งที่ผมจะแนะนำเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยปิดตัว หนึ่ง ไปนะครับ แล้วก็ปิดตัว สาม ไป เราจะใช้เส้น VWAP กับเส้น standard deviation สอง นะครับ แบบนี้อ่ะที่ผมให้ทำแบบนี้เพราะอะไรนะครับ หนึ่ง เราดูจากเส้น VWAP เป็นตัวกลางของเรานะครับ แล้วก็เส้นตรงนี้นะครับ หรือว่าเส้น band ของเราเนี่ย เส้น upper หรือ lower band เนี่ย จะเป็นเส้นที่บ่งบอกว่าราคาเนี่ยถูกซื้อหรือถูกขายมากจนเกินไปนะครับ หลายๆ อัลกอริทึมของสถาบันนะครับ จะหยุดซื้อเมื่อราคาไปมากกว่าจุด standard deviation สอง นะครับ แล้วก็หลายๆ สถาบันจะหยุดการ short หรือว่าฝั่ง bearish เนี่ยจะ weak ลงนะครับ เมื่อ standard deviation เนี่ยหลุดเกินไปกว่า เอส ดี สอง นะครับ เราจะเรียกว่า เอส ดี แล้วกันนะ เพื่อความง่ายนะครับ เอส ดี หนึ่ง เอส ดี สอง นะครับ เอส ดี คือ standard deviation ที่เราใช้คือ เอส ดี สอง นะครับ ซึ่งถามว่าแล้วผมอยากใช้ เอส ดี สาม ด้วยได้ไหมครับพี่ ผมอยากเนี่ย ผมอยากมีแบบนี้ได้ด้วยไหมครับ มันจะดีกว่าไหม ผมต้องบอกว่าผมเคยใช้แล้วนะครับ แล้วก็ผมสับสนนะ มัน มันค่อนข้างวุ่นวายนะครับ แล้วก็หนึ่งเนี่ยเป็นสัญญาณเฟกเยอะมากๆนะครับเพื่อนๆ ถามว่าหนึ่งเนี่ยใช้ได้ไหม ถ้าเราปิดแล้วเราใช้แค่หนึ่งนะครับ มันก็ใช้ได้แหละนะครับ แต่หลายครั้งนะครับที่ราคาจะหลุด standard deviation หนึ่ง ไปนะครับ แล้วก็เราก็จะหาสัญญาณยากนั่นเองนะครับ ผมแนะนำให้เปิดเป็น สอง ก็พอนะครับ เมื่อราคาอยู่เหนือกว่า เอส ดี สอง นะครับเหนือกว่าเส้น band แบบนี้เราจะตีว่ามัน overbought นะครับ หรือว่าเราจะตีว่าแรงซื้อเนี่ยอาจจะหมดไปนะครับ ต้องใช้คำว่าอาจจะนะเพื่อนๆ ไม่เสมอไปนะครับอ่ะ เรามาดูตัวอย่างกันคร่าวๆนะครับสัก สองถึงสาม session เพื่อนๆที่ถามผมว่าผมเทรดกับโบรกไหนนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่
ตอนนี้ผมเทรดกับ Pepperstone เต็มตัวแล้วนะครับ เพราะสำหรับสาย volume แบบผมนะครับ ผมต้องการโบรกเกอร์ที่ใหญ่และน่าเชื่อถือนะครับ ซึ่ง Pepperstone เนี่ยตอบโจทย์ตรงนี้มากๆนะครับ และที่น่าสนใจนะครับ Pepperstone เนี่ยเป็นพันธมิตรระดับโลกนะครับกับทีมแข่ง Aston Martin Formula วัน นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถมั่นใจได้เลยนะครับว่าโบรกเกอร์นี้เนี่ยระดับโลกจริงๆแน่นอนนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากลองเทรดกับ Pepperstone นะครับ เพื่อนๆสามารถคลิกที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าเมื่อราคาไปแตะที่จุดแบบนี้นะครับ ที่จุด เอส ดี สอง ของเราเนี่ย ราคาเนี่ยได้หยุดแรงซื้อลงไปนะครับ แล้วกลายเป็นแรงขายเทลงมา และแรงซื้อเนี่ยก็อ่อนแอลงนะครับ สิ่งนี้เป็นเหมือนกันกับอ่ะเรามาดู session ต่อไปนะครับ แรงขายลงมานะครับ เมื่อหลุดเส้น Standard Deviation สอง ของเรา ราคาก็หยุดการขายนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาเรื่อยๆแบบนี้นะครับ อ่ะมาดูตัวอย่างกันอ่ะในกรณีนี้นะครับ ราคาหลุดไปไกลเลยนะครับ แล้วก็มีการตีกลับขึ้นมานะครับ กรณีนี้เหมือนกันนะครับอ่ะเราจะเห็นตัวอย่างนับไม่ถ้วนนะครับว่าเส้น เอส ดี สอง เนี่ย หลายๆอัลกอริทึมนะครับของสถาบันเนี่ยได้หยุดทำการซื้อขายเมื่อราคาไปถึงจุดๆนั้นนะครับ กลุ่มคนเหล่านั้นอาจจะเห็นว่ามันแพงเกินไปนะครับ เลยทำให้เขาเนี่ยมารอซื้อที่ราคา fair price นะครับ หรือว่าเส้น วี แวป ของเรานั่นเองนะครับอ่ะสิ่งที่เราจะใช้เพื่อนๆหลายคน อาจจะงง ผมอาจจะอธิบายเร็วเกินไปนะครับ เราจะมา โอเค เรามาเริ่มกันใหม่นะครับ คือ เส้น วี แวป นะครับ เอาเอาง่ายเพื่อนๆ เส้น วี แวป เนี่ยคือราคาแฟร์นะครับ คือเมื่อ session เปิด ตรงนี้ session เปิดนะครับเพื่อนๆ เมื่อ session เปิด ถ้าราคาเทรดอยู่เหนือเส้น วี แวป นะครับ บ่งบอกว่า bullish เนี่ยอยู่ใน control นะครับ แล้วสิ่งที่จะตามมาคืออะไร สิ่งที่ตามมาเมื่อคุณอยากซื้อ สมมุติว่าเพื่อนๆ เห็นราคามันอยู่ที่จุดตรงนี้นะครับ ปึ๊บ เอส ดี เอส ดี สอง อยู่ตรงประมาณนี้เลยนะครับ สิ่งที่สถาบันมองนะครับ สถาบันจะมองว่าตรงนี้มันแพงเกินไปนะครับ สิ่งที่เมื่อเขาจะเข้าซื้อก็คือเขาอยากเข้าซื้อที่ fair price นะครับ เป็นไปได้จะซื้อที่ วี แวป เส้น วี แวป ตรงนี้นะครับ หรือถ้า trend strong มากนะครับ จะซื้อที่เส้น เอส ดี หนึ่ง นะครับ มันจะอยู่ประมาณตรงนี้อ่ะถ้าผมเปิด เอส ดี หนึ่ง นะครับอ่ะดูนะ แบบนี้นะครับปึ๊บอ่ะ สถาบันจะซื้อเริ่มต้นซื้อที่ เอส ดี หนึ่ง นะครับ เป็นโมเมนตัมแล้วก็จะเข้าซื้อที่ เส้น วี แวป นะครับ เป็น fair price จริงๆ ในกรณีนี้นะครับ มีการซื้อที่ เอส ดี หนึ่ง มีการหยุดซื้อที่ เอส ดี สอง นะครับ แล้วก็มีการซื้ออีกรอบหนึ่งที่เส้น VWAP นะครับ แต่เมื่อเส้น VWAP ถูกเบรกนะครับ บ่งบอกว่าอะไร บ่งบอกว่า Seller เนี่ยอยู่ใน Control นะครับ หรือว่าฝั่ง Bearish เนี่ย Control เรียบร้อยนะครับ สิ่งที่ตามมาคืออะไร คือแรงขายที่ตามมาแล้วก็ฝั่งขายนะครับ เมื่อฝั่งขายมองหาการขาย สิ่งที่จะตามมาก็คือโซนตรงนี้จะเป็นโซนที่ขายถูกเกินไปนะครับ หลายๆอัลกอริทึมหลายๆสถาบันจะขายที่เส้น VWAP แบบนี้นะครับ เป็น Fair Price ให้เพื่อนๆมองว่าสิ่งนี้นะครับคือราคาแฟร์คือราคาที่ตลาดเนี่ยยอมรับและเห็นด้วยนะครับ เป็นราคาที่อยู่ตรงกลางนั่นเองนะครับอ่ะเรามาดูตัวอย่างกันว่าเราจะ มองยังไงแล้วเราจะเข้าเทรดยังไง มันเป็นสัญญาณยังไงนะครับ ก่อนอื่นผมอยากให้เปิดแค่ เอส ดี สอง นะครับ แบบนี้ อ่ะในกรณีนี้เรามาดูที่ session นี้กันนะครับ ราคาเทรดอยู่ต่ำกว่าเส้น VWAP นะครับ บ่งบอกว่า bearish เนี่ยอยู่ใน control นะครับ หรือว่า seller เนี่ยอยู่ใน control นะครับ จนกระทั่ง session เปิดประมาณ สิบห้า นะครับ ประมาณนี้อ่า ปึ๊บ session เปิดนะครับ ราคาได้ range อยู่ที่จุด fair price ตรงนี้นะครับ จนกระทั่งราคาเบรกลงมา แล้วฝั่ง seller หา fair price ที่จะขายก็คือ เส้น VWAP นั่นเองนะครับ จนกระทั่งมีแรงซื้อเข้ามานะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยเบรกไปฝั่ง bullish นะครับ fair price ที่จะ buy ก็คือเส้น VWAP นั่นเองนะครับ และสิ่งนี้ก็จะทำซ้ำไปซ้ำมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับ โดยที่อ่ะผมไม่ให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งให้ดูอีก session หนึ่งนะครับ ตลาดเปิดปุ๊บ ราคาเทรดอยู่เหนือเส้น VWAP นะครับ เส้น VWAP คือเส้นสีน้ำเงินเรานะ เมื่อราคาอยู่เหนือเส้นนี้นะครับ เมื่อสถาบันอยากจะ buy นะครับ fair price ที่จะ buy หรือว่าราคายุติธรรมเนี่ย ก็คือโซน VWAP นั่นเองนะครับ เมื่อราคามาแตะ VWAP มันคือราคายุติธรรม แล้วอัลกอริทึมต่างๆ จะเริ่มที่จะ buy นะครับ เมื่อฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้เปรียบนั่นเอง ซึ่งเราจะเห็น action buy แบบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ เมื่อราคาเบรกไปนะครับ fair price จะมีการ buy ขึ้นมาแบบนี้ แล้วกลับกันนะครับ เมื่อราคาเบรกลงเรามาดูอีกสัก session หนึ่งอ่ะกรณีนี้คืออะไรนะครับ เพื่อนๆอาจจะถามอ่ะพี่แล้วอันนี้คืออะไรทำไมมันไม่มี action เลยนะครับทำไมมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะจะเห็นว่าตรงนี้มันเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบราคานะครับ หรือเราจะเรียกสิ่งนี้ว่า sideway นั่นเองนะครับเพื่อนๆ ซึ่งถ้าเพื่อนตีกรอบมันจะหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับ หรือว่าโซนตรงนี้แหละนะครับ คือโซน fair price แล้วมัน ไม่แฟร์แค่แป๊บเดียว และราคาก็ ไม่มีการซื้ออยู่ ล่างสุดหรือต่ำสุดกว่าเส้น upper lower ของเรานั่นเองนะครับ กรณีนี้นะครับก็คือ session เปิดมาราคาอยู่ระหว่างนี้นะครับ เมื่อ bearish control แป๊บหนึ่งนะครับ สิ่งที่ตามมาคือเราต้องการเห็น action sell ตรงนี้นะครับ แต่ action sell ไม่เกิดทำให้ bullish เนี่ยอยู่ใน control นะครับ เมื่อ bullish control สิ่งที่ตามมาคือ bullish ต้องการซื้อที่ fair price แบบนี้นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆมอง VWAP เนี่ยเป็นส่วนผสมหรือว่าส่วนประกอบของ setup มากกว่าการที่เราจะซื้อขายที่เส้น VWAP นะครับ เพราะว่าถ้าเพื่อนใช้ VWAP ต้องทำความเข้าใจว่า VWAP เนี่ยคือ average นะครับ หรือว่าคือค่าเฉลี่ย ซึ่งค่าเฉลี่ยเนี่ยมันจะดีมากๆ ถ้าเพื่อนๆเล่นกับ price action นะครับ ถ้าเพื่อนพอจะรู้ price action เมื่อเห็นอะไรแบบนี้ เมื่อเห็นการเบรกการอะไรอย่างนี้นะครับ เมื่อเห็นการเบรกเห็นโมเมนตัมนะครับ ให้เราผสมไปกับ logic ของ VWAP นะครับ เพื่อนๆจะได้สัญญาณที่ดีมากๆนะครับ แล้วก็เป็นการ confirmation นะครับ เพื่อนๆอาจจะใช้กับ volume profile นะครับ แบบนี้อ่ะสมมุตินะครับ แบบนี้ปึ๊บเป็น range แบบนี้ อันนี้เป็น value area นะครับอ่าสำหรับ volume profile เนี่ย ถ้าเพื่อนๆนะครับ อยากให้ผมลองอธิบายกับ volume profile นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเพิ่มเติมให้นะครับอ่ะอันนี้เป็น value area นะครับของ volume profile ผมจะยังไม่ลงลึกตรงนี้นะ ก็คือตรงนี้เป็นโซน liquidity นะครับ เพื่อนๆเห็นว่าเมื่อราคาเบรกลงปุ๊บ fair price จะอยู่ตรงไหนอ่ะผมถามอย่างนี้เมื่อราคาเบรกปุ๊บ ถ้าเพื่อนๆเป็นสถาบันแล้วเพื่อนๆอยากจะ short จริงๆนะครับ เพื่อนๆจะ short ตรงนี้ไหมนะครับ ซึ่งมันเป็น oversold มากๆนะครับ ตรงนี้ปุ๊บ สิ่งที่ตามมาคือไม่แน่นอนถูกไหมเพื่อนๆ แล้วสิ่งที่ตามมาต่อไปก็คือจุดแรกที่เพื่อนๆจะเริ่มเข้า short คือตรงไหนอ่ะจุดแรกก็คือ เอส ดี หนึ่ง นั่นเองนะครับปึ๊บแบบนี้อ่ะนี่คือจุดแรกที่เราจะเข้า short ไม่ใช่ที่เราที่สถาบันจะเริ่มเข้า short นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยไปในทิศทางหนึ่งนะครับ นี่คือจุดแรกเมื่อจุดนี้เบรกนะครับ จุดที่สองจะอยู่ตรงไหน ก็คือจุด VWAP นั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าเราคำนวณพร้อมกับเรามอง confirmation ต่างๆนะครับ ที่เรา mark ไว้ในตลาดเนี่ย เราก็จะได้ สัญญาณหรือว่าสัญญาณที่ดีมากๆนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าถ้าเพื่อนๆเปิด เอส ดี หนึ่ง มันจะไม่ดีนะครับ มันดีนะ แต่หลายครั้งนะครับ เราจะสับสน ผมพูดไปเพื่อนๆอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับ ต้องลองไปใช้เองนะครับ หลายครั้งเนี่ย เมื่อราคามาเหยียบอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ หลายครั้งผมอาจจะเข้า buy และราคาเนี่ยกลับมา test ที่ตรงนี้นะครับ ผมเลยเลือกที่จะใช้แค่ เอส ดี สอง กับเส้น VWAP นะครับ เพียงแค่ range ระหว่างนี้แค่นั้นเองนะครับ โดยที่ผมจะไม่เล่น range เล็กๆ แค่นี้นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าหลายครั้งเนี่ยราคาก็ผ่านไปแบบนี้นะครับ ซึ่งผมจะดูความสำคัญที่ เอส ดี สอง เป็นหลักนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะสำหรับการผสมผสานหรือว่าผสมกับ price action ผสมกับ volume นะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆลองฝึก price action นะครับ แล้วก็เล่นกับ VWAP เนี่ย ผมจะบอกว่ามันสำคัญมากๆนะครับ ถ้าเพื่อนอยากให้ผมอธิบาย VWAP เพิ่มเติมเมื่อผมอธิบายการเทรดเกี่ยวกับ volume นะครับ ก็เพื่อนๆลองคอมเมนต์ไว้นะครับ ถ้าผมทำคลิปอธิบายเกี่ยวกับ volume เกี่ยวกับ price action แล้วผมเปิด VWAP ควบคู่ไปด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนอยากได้ประมาณนั้นก็ลองคอมเมนต์บอกนะครับ เพื่อนๆจะได้ดูไปด้วยกัน แล้วก็หลายคนอาจจะไปปรับใช้กับ setup ของตัวเองนะครับ ก็มีเพื่อนนะครับ คลิปที่แล้วมีเพื่อนถามผมว่านะครับ ผมเทรดแบบนี้เนี่ยนะครับ มันมันดูยากไปไหมนะครับ แล้วก็การใช้เนี่ย การที่ผมเทรด volume แบบนี้นะครับ เราจะใช้เป็นแค่เพียง fair value gap แบบที่เพื่อนๆเข้าใจกันนะครับ หรือว่าเป็น order block แบบอะไรประมาณนี้ ถามว่าได้ไหมนะครับ ผมเทรดแบบนี้ได้ไหมครับพี่ ก็ได้นะครับ ผมก็บอกเลยว่ามันไม่มีผิดไม่มีถูกนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆใช้ปุ๊บ แล้วมันอ่าโอเค มันเทรดได้นะครับ เพื่อนๆเทรดมีกำไรเทรดเข้ากับสไตล์ตัวเอง เทรดไปเลยนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องเปลี่ยน setup ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถ้าสมมุติเราดูปุ๊บอ่าเราเห็น fair value gap อะไรแบบนี้นะครับปุ๊บอ่าปุ๊บเราเทรดเรา short ถามว่าได้ไหม ไม่มีใครว่าอะไรนะครับเพื่อนๆใช้แล้วมีกำไรใช้ไปเลยนะครับ ผมไม่อยากทำให้เพื่อนๆสับสนมากไปกว่าเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้ปุ๊บ แล้วเออโอเคมันเข้าจริตตัวเองนะครับ ก็อย่ามาเปลี่ยนใช้ volume เลยนะครับ volume เนี่ยผมจะแนะนำอย่างนี้นะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นเป็นปิดท้ายคลิปให้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆอยากฝึก volume นะครับ ผมต้องบอกว่าคุ้มค่าที่จะฝึกนะครับ แล้วก็ผมอยากให้เพื่อนๆลองฝึกที่ volume และ price action โดยที่เราลองลืมเรื่องอื่นไปก่อนนะครับ เรากลับมาเริ่มต้นใหม่แล้วก็ลองฝึกดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆเอาไปผสมกับพวกอ่าอะไรอะพวก order block พวก F เอฟ วี จี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมผมมองว่าเพื่อนๆจะงงเปล่าๆนะครับ แล้วก็มันอาจจะทำให้การเทรดของเพื่อนแย่ลงนะ ผมไม่อยากทำให้เพื่อนๆเทรดแย่ลงนะครับ ผมต้องการมาทำให้เพื่อนเทรดดีขึ้นนะ ก็ถ้าเพื่อนนะครับยังงงยังสับสนอยู่ก็ใช้ที่ถนัดนะครับ ไม่ต้องตามผมทุกอย่างก็ได้นะ โอเคนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาแนะนำก็ถ้าเพื่อนอยากให้ผมทำคลิปเพิ่มเติมเกี่ยวกับ VWAP นะครับ ก็ลองคอมเมนต์บอกนะครับ ผมจะเปิด VWAP ควบคู่ไปกับการอธิบาย price action ด้วยนะครับ คลิปต่อๆไป โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเพื่อนอยากได้คลิปประมาณไหนคลิปหน้านะครับ ลองคอมเมนต์บอกผมนะครับ ก็ถ้ามี topic ไหนน่าสนใจนะครับ แล้วก็จะช่วยเพื่อนๆเทรดดีขึ้นนะครับ ผมจะมาทำคลิปอธิบายให้ฟังนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค